ครับสวัสดีครับก็กลับมารับชมกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการของต้นไทรใหญ่ให้โชคนะครับสำหรับวันนี้คำเตือนนะครับคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเราไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นวันนี้นะครับเราก็จะได้มาคำนวณสูตรสองตัวบนตรงนะครับสองตัวบนตรงในงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับการคำนวณสูตรนี้นะครับก็มีอยู่สองสูตรนะครับเรามาคำนวณรวมกันนะครับเราจะย้อนรอยถอยหลังขึ้นไปนะครับตั้งแต่วันที่สี่ สี่งวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับไปจนถึงวันที่หนึ่งของเดือนมีนานะครับมีนาเราก็จะมาคำนวณไล่ลงมานะครับว่าสูตรของเราเข้าจริงไหมนะครับการคำนวณนั้นสูตรที่หนึ่งเราจะใช้ตัวนำนะครับตัวนำก็คือนำหน้าเลยนะครับคือเลขห้าทุกครั้งนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับเราจะใช้ตัวนำเลขห้ามาสูตรที่สองนะครับเราจะใช้ตัวนำคือเลขสี่นะครับเลขสี่ของเรานี่แล้วเราก็จะมาคำนวณบวกด้วยกันนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวันที่หนึ่งมีนานะครับรางวัลที่หนึ่งก็ออกสี่ หนึ่ง เจ็ด หก ห้า สอง สองตัวก็ห้า ห้านะครับเราก็มาคำนวณนะครับเราก็เอาตัวนำก่อนเลยนะครับคือเลขห้านะครับมาบวกเลขสี่นะครับซึ่งมีหนึ่งขีดนะครับเลขหกนี่นะครับมีหนึ่งขีดเลขห้านะครับมีหนึ่งขีดเลขสองมีหนึ่งขีดเลขห้ามีหนึ่งขีดเราจะดูขีดนะครับหลังจากนั้นเราก็มาบวกกันเลยนะครับห้าบวกสี่บวกหกบวกห้าบวกสองบวกห้าได้ยี่สิบเจ็ดนะครับได้ยี่สิบเจ็ดเราก็เอาเลขเจ็ดนะครับเลขสองเราไม่เอานะครับสรุปแล้วสูตรที่หนึ่งเราก็ได้แล้วนะครับเลขเจ็ดเรามาหาสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองก็เหมือนกันเรามาดูขีดนะครับนี่เลขหนึ่งมีขีดเลขหกมีขีดเลขสองมีขีดเลขห้ามีขีดเลขห้ามีขีดนะครับเราก็มาคำนวณนะครับตัวยืนของเรานะครับตัวนำของเราคือเลขสี่นะครับทุกครั้งในสูตรที่สองนะครับเราก็เอาสี่บวกหนึ่งบวกหกบวกสองบวกห้าบวกห้าเท่ากับยี่สิบสามนะครับได้ครับยี่สิบสามเราก็เอาเลขสามนะครับสรุปแล้วสูตรที่หนึ่งได้เลขเลขเจ็ดสูตรที่สองได้เลขสามเราก็มารวมกันเป็นเจ็ดสามนะครับเรามาดู ท้ายรางวัลที่หนึ่งข้างบนนะครับว่าในงวดประจำวันที่สิบหก มีนานั้นจะมีไหมนะครับเจ็ดสามนะครับ รางวัลที่หนึ่งก็ออก ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สามเนี่ยนะครับเจ็ดสามของเราก็มี ตามที่เราคำนวณเนี่ยนะครับเจ็ดสาม ก็เข้ากลงๆนะครับไม่ต้องกลับเราก็มาคำนวณต่อนะครับเราก็มาคำนวณกันต่อแล้วก็มาดูขีดซิว่ามีที่ขีดตัวเลขไหนมั่ง เลขศูนย์เนี่ยนะครับมีหนึ่งขีดเลขแปดเลขเจ็ดเลขสามเลขเจ็ดนะครับเราก็ยกมาบวกนะครับตัวนำของสูตรที่หนึ่งคือเลขห้า ห้าบวกศูนย์บวกแปดบวกเจ็ดบวกสามบวกเจ็ดเท่ากับสามสิบนะครับ สรุปแล้วสูตรที่หนึ่งเราก็ได้แล้วนะครับเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์เราก็ วงเอาไว้นะครับเรามาหาสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองก็มีนะครับเลขสองเลขแปดเลขสามเลขเจ็ดเลขสามนะครับ เราก็เอาตัวนำของเรานะครับสูตรที่สองคือเลขสี่ สี่บวกสองบวกแปดบวกสามบวกเจ็ดบวกสามนะครับเท่ากับยี่สิบเจ็ดสรุปแล้วเราก็ได้เลขเจ็ดนะครับสูตรที่สอง เราก็มารวมกันนะครับเป็นศูนย์ เจ็ดนะครับศูนย์ เจ็ด เราก็มาดูซิว่าวันที่หนึ่งเมษายนนั้นจะมีไหมศูนย์ เจ็ดนะครับ วันที่หนึ่งเมษายนนี่นะครับวันที่หนึ่งเมษายนหวยก็ออกรางวัลที่หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับ สองตัวก็เก้าเก้า ศูนย์ เจ็ดก็มีนะครับตามที่เราคำนวณเนี่ยนะครับศูนย์ เจ็ดก็เข้ากลมๆนะครับ เรามาหาสูตรต่อนะครับมาหาสูตรที่หนึ่ง ว่างวดประจำวันที่ หนึ่งเมษายนนั้นรางวัลที่หนึ่งก็ออกศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับสองตัวเก้า เก้า เก้านะครับเราก็มาดูขีดนะครับศูนย์มีหนึ่งขีดเก้ามีศูนย์มีเจ็ดมีเก้ามีเราก็ยกขึ้นไปนะครับ เราก็เอาตัวนำของเราคือเลขห้านะครับมาบวกก่อนนะครับ ห้าบวกศูนย์บวกเก้าบวกศูนย์บวกเจ็ดบวกเก้า เท่ากับสามสิบนะครับ เราก็เอาเลขศูนย์นะครับเลขสามไม่เอาเราก็เอาเลขศูนย์นะครับสูตรที่หนึ่งเราก็ได้แล้วเลขศูนย์ เรามาหาสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองเราก็มาดูสิครับว่า เลขแปดเลขเก้าเลขเจ็ดเลขเก้าเลขเก้านะครับแล้วก็มาบวกตัวนำของเราคือเลขสี่นะครับสี่บวกแปดบวกเก้าบวกเจ็ด บวกเก้าบวกเก้านะครับเท่ากับสี่สิบหกนะครับ สรุปแล้วสูตรที่สองเราก็ได้หกนะครับเราก็มาจับรวมก็เป็นศูนย์ หกนะครับ เราก็มาดูซิว่างวดประจำวันที่สิบหก นะครับสิบหกเมษายนนั้นมีไหมนะครับรางวัลที่หนึ่งก็ออกนะครับเก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ หก สองตัวก็เจ็ด หนึ่งนะครับนี่นะครับศูนย์ หก ศูนย์ หกเราก็คำนวณได้ศูนย์ หกนะก็มากลงๆนะครับ ครับเราก็มาหาอีก งวดหนึ่งนะครับของงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ ว่าเลขจะได้เลขอะไรนะครับรางวัลที่หนึ่งก็ออกเก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ หก สองตัวก็หนึ่ง เจ็ดนะครับเราก็มาหาสูตรนะครับเลขเก้าเลขเก้าเลขศูนย์เลขหกเลขเจ็ดนะครับ มีนะครับเราก็เอายกขึ้นไปบวกนะครับบวกตัวนำของเราก็คือเลขห้านะครับ เราก็เอาห้ามาบวกเก้าบวกเก้าบวกศูนย์บวกหกบวกเจ็ดนะครับ ก็ได้สามสิบหกนะครับเราก็เอาเลขหกนะครับเลขสามเราไม่เอาเราเอาเลขหก สรุปแล้วสูตรที่หนึ่งเราได้แล้วเลขหกมาหาสูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง เลขแปดนี่นะครับเลขเก้าเนี่ยนะครับเลขหกเลขเจ็ดเลขหนึ่งนะครับเราก็ยกลงมานะครับตัวนำของเราคือเลขสี่นะครับ สี่บวกแปดบวกเก้าบวกหกบวกเจ็ดบวกบวกหนึ่งนะครับเท่ากับสามสิบห้านะครับ เราก็ได้แล้วนะครับเลขห้าสรุปแล้วสองสูตรนี้เราก็ได้หกห้านะครับ เรามาดูซิว่าวันที่สองพฤษภานะครับ ว่าจะมีไหมนะฮะ หกห้านะครับหกห้า สองตัวนะครับสองตัวของรางวัลที่หนึ่งนะครับนะของรางวัลที่หนึ่งเรา ว่าจะมีไหมหกห้า ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าหากว่าท่านเข้ามารับชมกันใหม่ๆนะครับก็กรุณากดติดตามไว้นะครับเผื่อผมมีคลิปใหม่ๆดีๆก็จะมาลงให้ท่าน จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่านนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่สองพฤษภาคมนะครับก็ขอให้ได้รับโชคกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ